สวัสดีค่ะทุกคนนี้ต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ นี่วันนี้นะคะก็อยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคยค่ะ อยู่กับน้องนันนะคะ
เงียบกริบ
<laughs> ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโหมดใหม่กันค่ะก็คือโหมด
I love feeling the wind.
Pet Rumble นะคะ Difficult Mode เนาะเป็นแบบห้องทดลองแสนวุ่นวายนะคะ ที่วุ่นวายนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายง่ายๆคือเหมือน Among Us ค่ะ เราจะมีคู่หูตัวป่วนนะ อ้าวแล้วหลุดเหรอ มาเดี๋ยวเชิญใหม่
แล้วก็หลุดเหมือนกัน
ก็เหมือนเราจะมีแบบคู่หูตัวป่วนนะนะแบบเหมือนแบบพูดง่ายๆคือเราจะเล่นเป็นตัวละครสัตว์เลี้ยงของเรานะทุกคน สุ่มว่าได้จะเป็นอะไรนะคะ
เออเปิดเลย
ผมอยากเป็นฆาตก
เปิดเลย
ร ผมจะเป็นฆาตกร
อ๋อ ก็คือลืมบอกกติกาต่อเลยเนาะ กติกานี้ก็คือเราเนี่ย ถ้าเป็นแบบแนะแนวเหมือน
กร
Among Us พูดง่ายๆก็คือ Imposter พี่ได้เป็น ว้าว ต้องทำท้ายอีกแล้วค่ะทุกคน
อ่ะเป็นโลโบ
นัดเป็นโลโบเหรอ พี่เป็นน้องเหมียว แต่พี่อาจจะยืมไมค์นัดพูดนะ เนื่องจากพี่ไม่สามารถเปิดไฟได้นะ
เฮ้ย
ใช่ไหมนัด เพราะว่าเพื่อเดี๋ยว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 คนในคลิปจะไม่ได้ยินเสียงพี่ใช่ไหมนัด
ใช่เดี๋ยวเราไปทำ quest กัน
นัดมานั่งใกล้ๆพี่หน่อยก็ได้ เดี๋ยวเสียงไมค์มันไม่ได้ยินนะนัด
อือฮึ เป็น
อ๋อ quest พี่อยู่ตรงนี้ ตือดืน ตือดืน ตือดืน
ไม่ได้เป็นใช่ไหม
ตือดืน
โอเคนัทก็ไม่ได้เป็นนะ
ชั่งน้ำหนัก ตึงสำเร็จ
สำเร็จไป
นัด เอางี้ดีกว่าเรามาร่วมมือกันไหม
อืม
นัดอยากไปคู่หูตัวป่วนกับพี่ไหม ปิดไมค์ก่อนนะ ทุกคนคะพี่คือพี่กับนัด
เห็นเต็มตาเบอร์อะไรวะอันนั้นน่ะ
จะร่วมหัวกันนะ
ฆ่าเต็มตาเลย
คือพี่ยอมรับว่าพี่เป็น
เบอร์สองครับเบอร์สอง
ใช่ แต่เราจะร่วมมือกัน
คุณตายถูกเบอร์สองฆ่า
โดยนัดเปิดไมค์เดี๋ยวพี่จะช่วยพูดด้วย
ตาเลย
ผมผมเป็นผมเป็น
ว่าเรานั่งข้างๆกันนะทุกคนนี่คือแผนจะแกล้งคนอื่นนะโอเคไหมคะ
ผมอยากเป็นวิญญาณครับ
เบอร์สองเป็นครับเชื่อผม เบอร์สองเป็น เบอร์สองเป็นครับ
วิมันถูก
เบอร์สองไม่ได้เป็นเบอร์สองไม่ฆ่าเห็นเต็มตาแต่ว่าไม่รู้ว่าเบอร์อะไร
ทุกคนมันบอกว่าเบอร์เบอร์สองเป็น
เบอร์สองเป็น
ใครเป็นเหรอครับ
เหมือนน่าจะเป็นหน้าหน้ามาแล้วก็มี
เบอร์สอง
มีเอ่อ
ก็ไอ้
เอ่อ
ผมโดดที่โต๊ะ
ฆ่า
เบอร์เจ็ดครับตอนนี้
เต็มเต็มตาเลย
บ้าน กันแล้วก็ไปเล่นที่ผมครับ
ผมโดดเด้งไปขึ้นไปเมื่อกี้ครับ
เบอร์สองเป็นครับ
ปิดลำโพงไม่ใช่ปิดไมค์นะ ปิดลำโพงเพราะไม่งั้นเสียงมันจะ
เชื่อกูไอ้สัตว์
เต็มตาเลยไอ้นาควิ่งมาแล้ว น่าจะเป็นเอ่ออะไรเนี่ย
แรกไหมครับ
ใครเป็นฮะ
แรกไหมครับไปโดนมาครับ
ตา
เกลียดไหม
ไอ้นาคไม่ฆ่าแน่นอน
เบอร์สองเป็น
เบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อย
เบอร์สอง สองกับอีตัวเล็ก
รีบๆโหวตนะครับด่วนๆเลยมันนาน
รีบๆโหวตนะครับ
อ่าเราจะสุ่ม
เลยมัน
งานนี้ก็ดีวะ
รีบๆโหวตนะครับเบอร์หนึ่ง
ไอ้เบอร์สี่นี่แหละ
โหวตนะครับเบอร์ บ้าเลย
<laughs>
เออหมดแล้ว เบอร์สองมันไม่โหวตเหมียวเหมียว
เหมียวเหมียวกดโหวตเหมียวกดโหวต
โหวตยกโหวต
ไม่
ผม
มีใครละทีนี้
จังหวะ ที่มาที่มาแล้วก็
ข้ามนะผมไม่รู้เรื่องด้วย
รู้คุณ ไม่ใคร
เรื่องด้วย
พี่จะพิมพ์ไปนะคะ
คุณ รู้ว่าผมเป็นใคร
มังกรหรือเปล่าวะมังกรหรือเปล่าสีเหมือนไอ้นาคอยู่นะแต่
ผมคือ
พี่พิมพ์ไปนะคะว่าขอบอกเลยว่าเดา
ว่าไอ้นี่แหละสีเหมือนไอ้นาค
คนถูกแม่แม่
ล้วน
เบอร์สอง
ผมน้องครับได้ยิน
ใช่มันเป็นไอ้นี่แหละเบอร์สี่
พูดอยู่นี่ครับพูด
ๆพี่จะ แบบพี่กับนัทร่วมมือกันนะคะเราจะบอกว่าเราเดานะ
ยัดเอา คนพูด
ถ้าโหวตผมผมตกผมจะ
ไม่เดาไม่เดาไม่เดาเราไม่ฟังนั้นน่ะ
แล้วคุณจะรู้สึก
แบบ
ความเสียเพื่อนไป
ตา
น้องนัทพูดได้สงสาร
โป่ง
ไม่พูดอยู่คนเดียว
ไม่มีใครฟังนัทเลยอะ
เห็นไหมล่ะ
ตุ๊กตาไม่ป่วยนะ
เบอร์สองมันไม่มันไม่โหวตอยู่คนเดียวเบอร์สองอะ
เบอร์สอง
ผมออกไปเลย
เฮ้ย
เออ
เบอร์สองเลย
เล่นบุยตาย เออมันต้องมันนี่
เบอร์สองทูโหวตออก
มัน
ถูกต้องเบอร์สองเป็น
แน่นอนเลยเขาว่านะ
ผมเองก็ผมเป็น
หรือเปล่านะ
ผมเป็น ผมเป็นเจ้าผม
มา
เฮ้ย quest อยู่ใกล้ๆเลย
นัทมารวมหัวนัทคือตัวอะไรนะพี่จะได้ไหมคะ
นั่นคือไอ้ตัวนี้
อ๋อหุ่นยนต์เหรอ
นี่โลโล
เออเบอร์อะไรนะที่บอกให้โหวตเพื่อนพี่ออก
เบอร์อาจจะใช้โปรก็ได้นะว่า
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ไม่รู้อ่ะไม่ได้สังเกตขอทำภารกิจก่อน ไม่ดีมันซื้อยังไง
อุ้ย quest นี้เหมือนที่เคยเล่นที่โรงเรียนเลย
เอ๊ะดับไฟ ดับตัวไหนอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ พี่ดับไฟยังไง
อ่าให้นัดเลื่อนขึ้นมาแล้วเอาไปครอบไฟเลย นัดบอกตำแหน่งเพื่อนๆได้ไหม
นี่เออ
เพราะเราจะรวมหัวกันฆ่าคนอื่น
อยู่ตรงห้องห้องนี้ห้องห้อง ห้องเนี้ย ห้องใกล้ๆศูนย์กลางเนี่ย
อ๋อใกล้ๆศูนย์กลาง
แถวศูนย์กลางเลยอะ
โอ้
เจอแล้วค่ะทิ้ง
พี่เจอเพนกวินแต่ว่าไม่ได้มันมีคนอยู่แถวพี่ พี่ต้องตีเนียนว่าไปทำท้าก่อน ชิบะตัวนี้จะต้องเนียนทำไมคนอยู่ในใจกลางกันหมดเลยอ่ะ
ก็ quest มันใกล้ๆใจกลางกันหมดเลยอะ
แย่จัด
แต่อย่าหลงค่า
ทำไมมันเดินกันเป็นคู่อะนะ
นี่มีคนหนึ่งอยู่กับนั้นเนี่ยเบอร์ห้า
เดี๋ยวพี่กดค่าโดนัทไม่เอา ไม่เอา ถ้านะ ถ้าพี่ฆ่าแล้วนัทกด report อะ สมมุติถ้าพี่ฆ่านัทกด report ใช่ไหมแล้วนัทก็บอกว่าเฮ้ยเราเดินมากับเบอร์นี้แล้วเราเห็นศพอะเหมือนจะเห็นใครแวบ มันอยู่ตรงกลางกันหมดเลยอะ ทุกคนคือมันแบบ
ใช้ก่อนใช้ก่อน
โอ้ยโดนติด
นี่นี่นี่เอ้ยมีลูกนัดอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวนะเขาจะชนะกันแล้วเดี๋ยวเราต้องเริ่มแผนการแล้ว พี่มาหา
พี่รายงานนะ นัดเปิดไมค์แล้วบอกว่าเห็น เห็นศพ
สองศพไม่ใช่ไอแมวมัน
ขอพูดนะอันนี้คือเราเป็นพี่สาวของเบอร์สามคือเรานั่งอยู่ด้วยกันแล้วเราเดินไปด้วยกันแล้วเราเห็นศพ
อ่าฮะ
แล้วเราไม่รู้เหมือนเห็นใครแวบๆแต่ดูไม่ทันด้านหน้าก็มีกับดัก
ด้านหน้าก็มีกับดัก
เราต้องดูเอาแล้วแหละว่าใครมีพิรุธเพราะเราไม่รู้
เพราะเราไม่รู้
บอกเป็นพี่สาวอะไรสักอย่างใครใคร ใครคนไหน
บวกใครอ่ะเบอร์เก้า
ไม่ใช่เบอร์เก้าไม่ใช่เบอร์เก้า
โบทใครอ่ะ
คนไหนเป็นพี่สาวเดียวเมื่อกี้พี่สาวใครอ่ะ
แต่ว่า
เราเองเรานั่งอยู่กับน้องเรา
เรานั่งอยู่กับน้องเรา
แล้วก็บนบนได้
ไอ้ไอ้นางมากกว่านะมันไม่ทำอะไรเลย แล้วก็แค่มันยืนเฉยๆเลย
หน้าไม่ทำอะไร
เหรอ
ไม่เคยจะทำอะไรเลยก็ ยืนเฉยๆกับไอ้แพ
ส่งไปดีกว่าไม่ใช่เรากับเก้านะคะต้องส่งไว้เพราะว่าเดี๋ยวน้องนัดโดน
ตอนที่มันไปทำก็ไปแอบดูแล้วก็ไอ้กวินแล้วก็ไอ้เบอร์สิบมันหายน่ะ มันก็ไป ไปด้วยก็เลยไปดูหน่อย
ลองลองไอ้นาคไหมอ่ะ
เออไอ้นาคมั้ง ไอ้นาคมันรอจังหวะที่ที่อันนั้นหรือเปล่าวะรอจังหวะ ที่
เราข้ามนะ ต้องข้ามกับทุกคนช็อตนี้ก็ไม่รู้คิดว่าเป็นใครแล้วอะ
แต่ยังไม่กดเลยโอ้เปิดเวลาซะแล้วกดตัวเองนี่กดตัวเอง กดไม่ได้
อ๋อนาค
เอ่อ นาคนาคนาค หมายถึงนาคเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้มีคนอยู่กลาง
น้องนัทบอกว่านาคแบบถ้าโดนฆ่าน่าน่าจะดูดีนะ
เออแล้ว quest ดูหมดแล้วนะเนี่ย
ไอเบอร์เบอร์อะไรวะบอกว่าพี่เป็นอะ
ไอ้นาคมันเดินแล้ว
ไม่ใช่ไอ้นาคอะมันมีคนที่บอกว่าพี่เป็นอะ
พี่เอิร์ธจับกันไอ้กุ้ย
เราว่าเบอร์สามเอ้ใช่ใช่ใช่ไอ้กวิน ไม่นะนัทแย่แล้ว
เป็นวิน เบอร์เก้าขอตามนะ
กวินกวิน
ไม่มีคนตายนี่
ใช่
ใช่แล้วทำไมกดอ่ะเราก็ quest หมดแล้ว
ใช่แล้วก็ทุกคนไม่มีอะไรแล้วแค่จับฆาตกร
แล้วทำไม
แล้วทำไมไปมาไปมาทำไมชอบเปิด
กดไอ้
กดไอ้นี่
คนเดินทำ quest เล่นๆอยู่ ก็โดน
โหวตเลย
เรียก
โหวตเลยโหวตได้เพนกวินนี่แหละ
เออเราข้ามดีกว่าบริสุทธิ์ใจ
โอเค
ใครดีล่ะทีเนี้ย
เวิร์กทูเดา
ดูดูเดาแล้วจะเดาใครเนี่ย
ก็เดาเดา
เอาเบอร์เป็ดเอาเบอร์เป็ดมา
โอเค
โอเคโอเคโอเค
แล้วแต่
แล้วแต่
เพราะเรา
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เรา
เราขอข้ามเลยแล้วกันเพราะเราไม่รู้
ไม่มีใครถูกโหวตออกหนึ่งคนและเราที่กดข้าม
กดข้าม
เพราะเราไม่รู้
เพราะเราไม่รู้
มันยังไงล่ะทีนี้
มันจะไอ
ทุกคนคะตอนนี้คือไมค์มันปิดแล้วใช่ไหม แล้วเราอ่ะจะบอกว่าไอ้กึ้นกวินเนี่ยมันเห็นเราฆ่าเหรอ
ใช่เราต้องปิดปากวิ่งวิ่งก่อน
แต่ว่าเราจะไม่เดินตามมันมันจะทำให้น่าสงสัย เราจะเดินอ้อมพี่
แล้วก็เดินจับฆาตกรแบบเนี้ย แกล้งเดินจับฆาตกรตามนั้นมาเลย
ได้ คือทุกคนต้องรู้ไว้ว่าอันนี้มันเหมือน Among Us มาก ๆ เลยนะนัทแค่เป็น Among Us ใน Free Fire
แค่หมาหมาเออไอ้กวินกวินเดินไปทางนู้น
พี่เจอดาด้าแต่พี่ไม่ฆ่าหรอกเพราะเขาอยู่เป็นคู่
ต้องฆ่าไอ้กวินเท่านั้นเพราะต้องปิดปาก
ต้องปิดปากเนี่ยทุกคนกวินมันรู้ดีอะใช่ไหมนัท
กวินมันเตรียมโหวตแน่นอนเลยนะว่า ไอ้ดาวก็อยู่ตรงนี้
กวินกวินมันอยู่ไหนวะน่ะ
ไอ้ด้าสวัสดีด้า
ด้ามันไม่ได้ทำอะไรพี่
ไม่ไม่ไม่ด้าอย่ากดนี่ไปแล้วไม่ยุ่งด้าอย่ากดบอกว่าเป็นผม
ยังไงเจอไอ้กวินแล้วเจอไอ้กวินแล้ว นี่แน่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละถูกไอ้กวิน <gasps> ไม่นะเบอร์หนึ่งมา
เป็นเต็มตา เต็มตาเลย
โอ้
สารร่วมมือกัน
ตาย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 
ตาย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 รู้เลย โอ้ยทำไมรู้ง่ายจังเนี่ย
เต็มตาเลย
ไม่ต้องบอกเต็มตาก็ได้เรารู้แล้ว
แล้วนายเดินสวนมา
โอ้โห
โอ้โหพี่เอิร์ธเราบอกเลยอยากฆ่าในทันทีดูก่อนดูลาดลาวโอ้ย
ไม่รู้ตอนนั้นคุณกวินเห็นตอนไหนว่าเราฆ่าเราอยากรู้
เออขึ้นขึ้นตายไปแล้วนะเขาจะเปิด
เขาจะเปิดมายังไง
อ๋อลืมลืมขึ้นขึ้นก็พิมพ์ไม่ได้
อื้อหือโหวตโหวตเลยใช่ไหมโหวตพี่เราเลยเออนั่นโหวตเลย
อ่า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 กดข้ามให้ก็ได้ถือว่ายอมแพ้
สุดท้าย
สุดท้ายก็เห็น
ตาย
ตายหน้าอยากเป็นนะ
อืมยอมยอมอ่ะยอม
ที่แบบไม่เนียน
ชิบะหลุด ชิบะไม่น่าเดินทางนั้นชิบะน่าจะ report เองอะ
ใช่แล้วก็โยนความผิดให้คนอื่น
ใช่แต่ว่าชิบะดันเดินไงไปนะอีกสักตา
ไป
มาอีกตาเดียวทุกคน
มาอีกตาเดียวแล้วกัน ตานี้นะขอเป็นเถอะขอร้อง
ถ้าได้เป็นคู่คือจะดีใจมากใช่ไหมนัท
อือฮึ
จื๊บ
โอเค
มาแล้วนัทนัทได้เป็นตัวอะไรอ่ะทุกคนขอโทษ
คู่หูตัวป่วน
นัทได้เป็นตัวอะไรอะ
นี่ได้เป็นลิง
พี่ได้เป็นอ่าเจ้าตัวเนี้ย
หน้า
หน้าพี่ได้เป็นหน้า
นักวิทยาศาสตร์
พี่ก็นักวิทยาศาสตร์
อ้าวแล้วทำไมนะไม่ได้เป็นน่ะ
มันแล้วแต่มันสับมันสลับแต่รอบนี้เราเป็นพวกเดียวกันนัดเราเดินด้วยกัน จะได้ไม่มีใครฆ่าเราได้นัดไป นัดตามเบอร์สี่มานาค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 เว้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไม่ไปกับคนอื่น
ลิงอยู่นี่ไป
ลิงไปลิงไป
ไปไปทำ quest
ลิงเราไปด้วยกัน
ดูให้นัดด้วยนะ ตอนนัดทำ quest อ่ะ
ได้ ระวังไอ้ด้านะ พี่อยู่ตรงนี้นะ
อือฮึ
เราดูถ้าไอ้ด้ามันทำอะไรแล้วก็พี่จะโกรธนะเร็วเร็วเร็วยืนรออยู่นาควิ่ง ไปไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเค ไปทำ quest ของพี่เอิร์ธก่อนก็ได้
ทางนี้ทางนี้ตรงนี้แหละ
เอา quest เดียวกันเลยเหรออ่ะเดี๋ยวนัดดูให้ก่อน
ข้อฝาเรียบร้อยอานัทเอาเลย
โอเคดูให้ด้วยนะ
อืมยืนดูอยู่ รอบนี้เราต้องไขปริศนาเอา
โอเคผ่าน อ่ะ ไป ตามนั้นมา quest ต่อไปนะอยู่ใกล้ๆ
ทางไหนทางไหนทางไหนไปเลย
ตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเราต้องดูหลังตลอด
อ้าวเรียกประชุม
ใครเป็น
เลขแปดมันอยากใส่เพื่อนเราอะหมายเลขแปดหมายเลขแปดมันมันมันเอากับดักใส่เพื่อนเราไอ้หมายเลขแปดอะเออเรียนที่
โอเค
โอเค โอเค
เราเชื่อเราเชื่อ
เราเชื่อว่าหมายเลขเจ็ดไม่ได้เป็นเพราะว่าเพิ่งผ่านเรามา
เออเป็นเป็นกิน
มา
ถ้าไม่จริงเราโหวตนายแน่ถ้าไม่จริงเราโหวตนายถ้าไม่จริงเรา
แต่เราเชื่อ
ถ้าคนนี้ไม่ได้เป็นคนนั้นก็ต้องเป็น
อืม
เป็นใช่ใช่
ไอ้เพนกวิน
คนที่บอกเพื่อนอย่าถ้าถ้าเพื่อนไม่เป็นเนี่ยรับรองโดน
รับรองโดนแน่
โดนโหวตกลับ
แต่เราเชื่อ
เราเชื่อ
วินโดนโหวตอ่า
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
นะ
เมื่อกี้ใครใครเป็นคนบอกคนแรกใครเป็นคนบอกคนแรก
ไม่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 ผลลัพธ์ยังไม่ออกอ๋อออกแล้วเหรอวินไม่ใช่เหรอ
ใช่กุ้ยไม่ใช่
ไม่ไปกับเบอร์หกละแล้วพี่จะลองเดินมั่วๆดูนะว่า
เอาแล้วจะนัดล่ะ
นึงเดี๋ยวพี่ไปพี่กำลังจัดการการเช็ดแว่นตาอยู่
งั้นแยกกันทำงานเลยแล้วกัน ถ้าวังกรเป็นเดี๋ยวนะบอก
อ่ะฮะตกใจหมดนึกว่าใครมานะพี่รออยู่นะ quest เดียวกับพี่แหละพี่ยืนเฉยๆไปแล้วเราไปทางไหน
โอเคจัดการเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่มี quest ตรงนี้
พี่ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้ก่อนนะ
อืม
เอาจับการไป
เสร็จแล้ว
อ้าว
อ้าวเรียกอีกแล้วเหรอ
เอ่อใครเป็นเหรอครับ
ไอ้คะไอ้จิ้งจอกเป็นมันมันฆ่าเพื่อนเรา
เบอร์ไหน
เบอร์ไหนนะ
มันจิ้งจอก
จิ้งจอกเหรอ
เบอร์เจ็ด
โอเค
โอเคโอเคโอเคเชื่อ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 เราเชื่อตอนนี้
แต่ถ้ารอบนี้ไม่ใช่นะมีโด
โดนทั้งคู่เลยโดนทั้งคู่เลย
เบอร์หกก็โดนแน่ๆถ้ารอบนี้ไม่ใช่
เบอร์สิบด้วย
เบอร์สิบด้วย
มีโดนอะ
มีโดนอะ
อย่าทำให้ผู้หญิงโกรธ
ทำไมใช้โดนโหวตกลับนะครับถูกต้อง
โอเคเบอร์สิบไม่โดน
เบอร์เบอร์หกเกือบโดน
โดน
มาเว้ย
ยิงจอโดน
อีกตัวหนึ่งใคร
ไม่แน่ใจพี่เอิร์ธเราไปทำ quest ก่อน
นี่ไงของพี่อยู่ตรงนี้เลย
นะโอเคเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวดูให้
ต้องใส่รหัสให้ถูกโอเค ได้ละ ก็กดไปมั่วๆไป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 ทางไหนทางไหนเนี่ย
มันชอบกระโดด
นี่นี่ quest นี้
quest ของรถ
อ๋อเดาถูกทุกคนมันต้องหลักนี้รออยู่รออยู่เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จดูอยู่นะ
โอเคได้แล้ว
ไปทางนี้
ดิงโดดดังดัง
เหลืออีกพักเดียวพี่ไม่เห็นมันขึ้นพี่ก็เลยต้องเดินวนรอบๆทางนี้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 ไม่พี่เห็นไอ้มังกรกับแมวกลัวแล้วตามพี่มารัวๆเลยนะ
ไปทาง ถ้าเราตายคนหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวดูก่อนดูดูท่าทีท่าก่อน
อ่าแพนด้าแดงเรียกอีกแล้วอะ
แมวแมวแมวเป็นแมวเป็นเบอร์สอง
โอเคโอเคตาที่เชื่อนายอีกรอบถ้าไม่ใช่
เบอร์สองเป็น
นายก็โดนเองนะ
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองมันเป็น impostor มันฆ่าเพื่อนเราเนี่ย
เชื่อง่าย
เออเราจนตายเลยเนี่ยเออมันฆ่าเพื่อนเราหมด เออเบอร์สองเป็นเออเบอร์สองเป็นเบอร์สองเป็นแต่กี้มันฆ่าโดนดูสับเพื่อนเรานี่มันฆ่าเพื่อนเรานั่น
โอเคถูกต้อง
นั่น
ทำไมนายทำไมนายทำไมนายเห็นบ่อยจังเรา
อัจฉริยะ
แปลกใจ
ก็ไม่อยากโม้อะชนะ
อัจฉริยะ
อย่าเป็นฆาตกรโว้ย
ต่ออีกตาหนึ่งไหมหรือพอ
ตาหนึ่ง
ไปอีกตาทุกคน
ใช่ พ่อมันจบไปตานี้
ก็เพื่อเล่นอัจฉริยะเบอร์นั้นน่ะนะ
อืมใช่
เพื่อนไม่ควรอัจฉริยะเบอร์นั้นนะเพื่อนนะ
ข้าวต้ม
ไป อ้าว เดี๋ยวเชิญใหม่ มันชอบบั๊กนะทุกคน ไป
อืมเดี๋ยวนะ
อืมนะพี่ได้เป็นมังกร
ได้เป็นแมว
อันตราย นัดเป็นแน่ๆเลยอ่ะ
จะบอกก่อนว่าเขา เราเป็นไม่เป็นไงพี่เอิร์ธ
นัดเป็นแน่เลยนัดถึงทำอย่างนั้น พี่เชื่อว่าน้องนัดเป็นนะทุกคน เพราะเขาคัดถือออกไปไกลพี่มากเลย เดี๋ยวเขาเสียงเขาก็ต้องไม่เข้าไมค์แน่ๆเลยอะทุกคน
น่ากลัว
นัดพี่ไม่ได้เป็น
โอ้
นัดเป็นเบอร์อะไรอะ
เอิมเป็นเบอร์สองเป็นแมว
พี่เป็นมังกรบินบินอะเห็นไหม ไอแมวแกไม่ได้เป็นเหรอ หรือแกเป็น
ไม่เป็น
เชื่อได้ไหม ถ้าแกเป็นแกคงอยากฆ่าฉันเหรอ งั้นฉันอึก่อนนะ แกอย่าเข้ามานะ ขออึหน่อยนะ เฮ้ยอย่ามามองกันดิ ขออึก่อน จิ้งจอกเรียกประชุม
ฮัลโหลครับ
มีอะไรกัน
ใครกด
เนี่ย
report
เออตูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
กด
ตอนที่คน
ไม่เห็นรู้เรื่องด้วยเลยอยู่ดีก็
ขออนุญาตโหวตคนนี้เนื่องจากชื่อไม่โอเคเลย ทุกคนชื่อคนนี้ไม่โอเคพี่เลยโหวตนะ
เบอร์สามเป็นนะ
ได้
บทมันบทมันบทมัน
พี่เดานะทุกคนอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าคือใครคืออะไรยังไงแต่พี่ไม่ชอบชื่อคนนี้
ไอ้
ไอ้หน้านั่นน่ะนะ
อืมชื่อไม่ชื่อไม่ค่อยโอเคก็เลยไม่ไม่อยาก
ไม่มีใครถูกโหวตโอเค
แต่พี่ไม่โอเคกับชื่อ
เออใช่นั่นก็เช่นกัน
เดี๋ยวตาหน้าโหวตมันแล้วกันข้อหาชื่อ
สามบอกเก้าทำไมไป ห้า
อืมก็จะรู้ด้วยเหรอทีนี้
ฉันไม่โอเคกับเบอร์เก้าชื่อมันทุเรศเกิน ไปทางทาง เบอร์เก้าตามนัดเบอร์เก้ามันตามมา ไม่นะเบอร์เก้าอย่าฆ่าเรา
เอ้าเบอร์เก้าไม่ได้ตาม
พี่นะทำ quest โอ้โหกำลังทำเลยจะเรียกทำไมอ่ะน้องแมว แมวเรียกทำไม
ตอนนั้นเราเห็นสองคนอะ เราเห็น
เราเห็นอยู่นะ
ที่มาฆ่าเบอร์หนึ่งเราเห็นสองคน
เราเห็นอยู่นะ
เราเห็นเป็น แมวอะ
เห็นเดินผ่านแววแวว
มัวมัว
น้องนัทไม่น่าเป็น ไม่ชอบชื่อคนนี้ไปละ
ไปดีๆอยู่ดีๆเจอศพ
แล้วว่าแมว ตามหลัง
กำไม่เห็นรู้เรื่องเลยเพิ่งเห็นศพก็เลยกด report
report
แมวแน่
โหผมไม่ได้เป็น
ปวดมาปวดท้อง ไอ
เราโหวตคนนี้เพราะเราไม่เชื่อใจ ชื่อก็ไม่น่าเชื่อใจแล้วชื่อก็ไม่น่าเชื่อใจแล้ว
เขามาเป็นกรดีกว่า
ผมเห็นใครคนนึงอ่ะผมกำลังวิ่งคู่กับเพื่อนแล้วอยู่ดีๆก็เห็นคนโดนฆ่าผมก็เลยรีบวิ่งกบ
พี่เชื่อว่านัทไม่ได้เป็น เพราะว่าพี่เจอคนที่น่าสงสัยกว่านัทแล้ว
ไอ้ไอ้ชื่อคนนั้นนะ
ไม่มีเจอ ผมมาเป็นหน้า
เอ้า ทำไมไม่โหวตเบอร์เก้า
ชื่อมันอันละขนาดอัน
ชื่อมันแย่ไม่โอเค ไม่ชอบชื่อไงก็เลยโหวต
ต้องประจำการห้าก่อน
อะอะไรนะนัท
อะไรไม่ได้พูดอะไร
นัท นัทพูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
แน่ใจหรอ
ใช่ไม่ได้พูดอะไร
บอกพี่มาซะดีๆว่าเป็นไม่เป็น
เป็น
แน่นะ <gasps> ใช่คนที่พี่สงสัยจริงๆ <laughs> อยากจะทุบคีย์บอร์ดอะทุกคน
ปวดนะ
<laughs> ใช่จริงๆด้วย
ใส่มาก
ชื่อน่าสงสัยชื่อโคตร
ตายไปสามแล้วเหรอ
ใช่ทุกคน
โอ้โห
คือเนี่ย เบอร์เนี้ย คนเนี้ยคนเนี้ยทุกคน
ไหน
ไอไอคนที่พี่บอกอะว่าพี่ไม่ชอบชื่อมัน
คุณบัวมาแล้วคุณบัวเบอร์อะไร
จริง
เป็นคู่กับแรดเอง
เบอร์อะไรเบอร์อะไรอะ เบอร์เจ็ด
ๆ
เพิ่งฆ่าปิดปากไอ้แพนด้าไปเมื่อกี้เอง
แล้วถ้าแกไม่แกไม่เพื่อนเพื่อนแกไม่ให้ค่าเจ้
วัด
เตือนลืมเตือนไม่เคยถูกหรอก ที่เหลือก็จับการไอ้เบอร์เจ็ดต่อ
โอ้ยฉันเกลียดเบอร์เก้าชื่อก็โคตรทุเรศเลย
แล้วจับการเบอร์เจ็ดต่อ
ชื่อก็โคตรทุเรศอ่ะ <laughs> ชื่อโคตรทุเรศเลยทุกคน เหล่าวิญญาณกำลังอาฆาต วิญญาณอาฆาต วิญญาณกำลังอาฆาต วิญญาณอาฆาต ฆ่าฉันทำไม ทำไมแกถึงต้องฆ่าฉัน ฆ่าฉันทำไม แล้วแกก็ฆ่าฉันทำไม แกฆ่าฉันทำไม แกออกมาเดี๋ยวนี้นะ แกฆ่าฉันทำไม โอ้ยแพ้แล้วทุกคน โอ้ยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye ไปแล้วนะทุกคน